สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับมีคลิปหนึ่งนะครับผมได้ทำไปนะชื่อว่าราหูค้นทรัพย์นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเกิดจากตัวเรานะเป็นผู้ที่สร้างนะเหตุขึ้นมาเลยต้องรับผลนะของวิบากกรรมนั้นนะ ปรากฏว่าคลิปนั้นเนี่ยนะครับ <laughs> ก็แบบเดิม ก็คือได้ลักษณะของป้ายเหลืองไปนะแบบว่าเขาไม่ส่งเสริมสนับสนุน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะผมถือว่า เอ่อเป็นการพูดคุยให้สติกันซะมากกว่านะไม่อยากให้ มองออกไปนะโดยการโทษดวงดาวนะโทษอะไรทั้งหลายนะเทพเจ้านะอะไรทั้งหลายว่า เป็นผู้นะดลบันดาลนะมีอิทธิพลทำให้เราแย่นะทำให้โอ้โห การงานของเราแย่นะครับเรื่องของธุรกิจของเราแย่นะจริงๆแล้วมันมาจากสิ่งที่เรากระทำนั่นเอง เพียงแต่ว่าหลักของโหราศาสตร์ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ว่าเมื่อตำแหน่งดวงดาวนะครับมันอยู่ในลักษณะต่างๆนะครับในภพ นะครับในดวงนะวงกลมๆอ่ะนะที่ทางโหราศาสตร์เขาคิดคำนวณออกมา มันก็จะมีเหตุการณ์นะครับบางอย่างที่เกิดปรากฏขึ้น ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการทำนายผล นะครับจากวิบากกรรมนะหมายถึงว่าถ้าเกิดใครได้ทำกรรมอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะครับมันจะค่อนข้างแม่นนะในผลของวิบากกรรมที่จะเกิดในช่วงระยะเวลาแบบนั้นหรือเราจะมองว่าโหราศาสตร์เนี่ยเป็นการทำนาย ผลมากกว่านะครับแต่เหตุเนี่ยมันอยู่ที่เรานะสามารถที่จะ กำหนดเองได้นะครับถ้าเราไม่ไปสร้างหนี้สินถ้าก่อนหน้านี้หลายทศวรรษที่ผ่านมาเราใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตนะครับใช้ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะตามคำสอนนะครับนะพระราชดำริและพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าผมก็เชื่อว่านะครับนะราหูเข้ามารอบนี้นะตามหลักโหราศาสตร์ ทุกท่านก็คงไม่ห่วงกังวลมากมายอะไรนะแต่ถ้าเกิดหลายท่านเนี่ยไปสร้างหนี้สินนะไปก่อสร้างหนี้สินขึ้นมานะโดยความที่ว่าประมาทนะหรือว่าความลุ่มหลงนะในการกินใช้บริโภคนะมากเกินกำลังเกินไปเนี่ย ก็คงจะห่วงกังวลกัน นะครับผมจึงมาชวนคุยในคลิปนี้ว่าความจริงนะครับนะที่ไม่อยากรับรู้ไม่อยากฟังนะ เพราะว่าผมมองแล้วนี่ไงครับว่าบางทีคลิปเนี่ยนะที่ได้ป้ายเหลืองอย่างเงี้ยนะแบบว่าบางทีผมพูดออกไปนะว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะเราอย่าไปโทษนะครับว่าราหูค้นทรัพย์นะโหราศาสตร์อย่างนั้นอย่างนี้ นะแต่ให้มองกลับมาที่การกระทำของตนเองนะมองเข้ามาที่ตนเองว่าย้อนกลับไปทศวรรษที่แล้วนะครับห้าปีที่แล้วสามปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยนะเรา ลงทุน มากเกินกำลังหรือเปล่า นะเรากินใช้บริโภคซื้อบ้านซื้อรถยนต์ นะใช้จ่ายในการท่องเที่ยว นะซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยมากเกินกำลังตัวเองหรือเปล่านะครับทำให้เราสร้างหนี้สินนะขึ้นมามากมาย แล้ววันหนึ่งนะครับมันก็เจอ ไอ้ตัว เล็กๆนะครับคือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมาทำให้นะชีวิตเราสะดุดติดขัดไปหมดเลย นะบางคนนอนหลับตื่นมาสะดุ้งนะครับสะดุ้งถึงหนี้สิน นะครับนะก็ยิ่งไปอ่านเรื่องราหูค้นทรัพย์นะ <laughs> เมื่อไหร่ราหูจะไปสักทีโอ้ตกใจตั้งหนึ่งปีครึ่ง นะครับนะโอ้ตั้งปีครึ่งนะทรมานนะน้องนอนตื่นมาสะดุ้งทุกวันเกี่ยวกับหนี้สิน เอาละครับผมนึกบอกว่า อันนี้อาจจะเป็นความจริงนะครับที่คนไม่อยากรับรู้ไม่อยากฟัง นะว่าต้นตอทั้งหมดอ่ะมันมาจากความประมาทมันมาจากความหลงนะครับของตัวเราเองนะที่ไปทำกรรมมาก่อนหน้านี้ คนส่วนใหญ่นะครับมักจะโทษข้างนอกนะครับมันเป็นเรื่องง่ายกว่านะที่จะแก้ไขตนเองนะบางทีก็โทษคนโน้นโทษคนนี้ นะเช่นโทษว่าอ้าวทำไมเขาไม่บอกเราอ้าวทำไม รัฐบาลไม่เตือน <laughs> ทำไม ถึงปล่อยสินเชื่อง่ายอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะคือถ้าเรามองเนี่ย นับตั้งแต่รัฐบาลก็อยากให้เศรษฐกิจเติบโตนะผู้คนก็มีรายได้มากขึ้น นะครับบริษัทองค์กรใหญ่ๆก็อยากเติบโตนะครับก็ไปขยายตรงไหนมีโอกาสมีช่องทางก็ขยายนะเพื่อจะมีการจ้างงาน คนทำงานบริษัทนะครับนะก็อยากมีเงินมากขึ้นนะก็ไปซื้อบ้านซื้อรถยนต์นะครับก็เงินไปจับจ่ายใช้สอยนะครับก็มองว่า ชีวิตดีขึ้นนะรวยขึ้นพ่อค้าแม่ขายนะครับนะตามตลาดต่างๆนะตามห้างสรรพสินค้านะต่างๆก็รู้สึกว่าเบิกบานใจนะมีเงินมาก็สามารถที่จะไปซื้อจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น นะครับไปท่องเที่ยวได้มากขึ้นนะไป ซื้อบ้านซื้อรถอ่ะนะไปผ่อนไอ้พวกมือถืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้มากขึ้น คือทั้งหมดทั้งปวงอ่ะ ถ้าเราจะบอกว่าคือมองไปทิศทางเดียวกันหมดก็คือมองว่าโลกอันเนี้ยขยายขยายแล้วก็ขยาย มันมองไปทิศทางเดียวกันหมดนะเขาเรียกว่าตั้งอยู่ในความประมาทอยู่เหมือนกันอย่างนี้เราเรียกว่าเกิดจากโมหะนะความหลงก็ได้ โดยที่เราไม่ได้มีการคิดในการเผื่อเหลือเผื่อขาด หรือจะบอกว่าระบบเศรษฐกิจการเงินของเราเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ย มันไม่ตรงกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะที่มันต้องมีภูมิคุ้มกัน นะมันต้องมีการออมนะครับมีการเผื่อเหลือเผื่อขาด นะครับแล้วก็ ต้องอยู่บนความพอดีนะเศรษฐกิจพอเพียงก็คือตั้งอยู่บนความพอดีตรงกับหลักธรรมที่ในข้อที่ว่า สัมมาชีวิตตานะการดำรงชีวิตเนี่ยอยู่ที่ความพอดี อะไรที่เราหามาได้เรามีรายได้เท่านี้นะครับเราไม่ควรจะซื้อบ้านหลังใหญ่เกินไปซื้อรถยนต์คันใหญ่เกินไป นะครับไปกินเที่ยวเล่นนะครับนะผมเห็นบางทีนะผู้คนก็ถ่ายเซลฟี่ลงกันในโซเชียลมีเดีย ไปกินเที่ยวเล่นนะมากเกินไปซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ทำทำให้เราไม่มีเงินเก็บออมเลยนะมันทำให้เราไม่ได้มองถึงการลงทุนเลยในอนาคต ไม่ได้กระจายความเสี่ยงเลยนะครับนะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์พลิกผันอย่างเงี้ยเกิดขึ้น นะมันทุกคนอย่ามองไปในทิศทางบวกหมดนะมองอะไรก็บวกไปหมดดีไปหมด นะใครพูดอะไรนะก็จะมองว่าเขามองโลกในแง่ร้ายก็มี นะซึ่งผมพูดเรื่องหนี้สินเนี่ยจริงๆพูดมาตั้งประมาณสองปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำช่อง YouTube Channel ผมเนี่ยผมก็เตือนเรื่องหนี้สินนะเรื่องของกับดักหนี้สินเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะโทษข้างนอกอ่ะมันเป็นเรื่องง่าย ที่จะมองเข้าที่ตนเอง แต่การโทษข้างนอกมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้เรา นะเพราะฉะนั้นนับจากวันนี้เราต้องมองเข้าหาตนเอง นะครับว่า สิ่งที่ หนี้สินในอดีตนะที่เราสร้างขึ้นมาจากความประมาทเนี่ยนะเราจะค่อยๆแก้ไขมันไปอย่างไรนะใช้สติปัญญาในการค่อยๆแก้ไขที่เหตุมันไปอย่างไร ซึ่งในขณะนี้เขาก็จะมีนโยบายมาตรการนะครับในการปรับโครงสร้างหนี้นะครับแล้วก็ ยืดนะหนี้สินออกไปนะครับนะแต่ว่า มันก็เป็นภาระของธนาคารนะพาณิชย์สถาบันการเงินในระดับหนึ่งนะเขาคงทำได้ในระดับหนึ่งนะยืดออกไปได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับนะก็จะต้องอยู่กับความจริงนะต้องยอมรับความจริงกันนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะฟัง แต่ว่าเราไม่ใช่ไปคิดย้อนอดีตนะคิดแบบคนจมปลักนะคิดย้อนไปในอดีตโทษตัวเองฟุ้งซ่านไปในอนาคตและจิตมันท้อแท้ห่อเหี่ยวสิ้นหวังอย่างนี้อย่างนี้ไม่ถูก เราต้องเริ่มที่ปัจจุบันนะดึงสติกลับมายอมรับความจริงนะข้อผิดพลาดในอดีตนะของการใช้สินเชื่อการสร้างหนี้สินที่มากเกินไป นะถ้าเราไปปรับโครงสร้างหนี้นะก็ต้องค่อยๆแก้ไขกันไป นะครับมีกำลังจิตกำลังใจเข้มแข็งนะต่อสู้กันไป นะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ หนี้สินก็เกิดมีมาแต่เหตุการปลดล็อกหนี้สินก็เกิดมาจากเหตุ ก็คือการกระทำของเรา ถ้าเราทำด้วยสติปัญญานะครับนะค่อยๆแกะ ออกไปนะให้เอาความลุ่มหลงความประมาททิ้งไป มันราหูก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าราหูนี่แบบว่า ความประมาทมัวเมาลุ่มหลง ใช่ไหมถ้าเราทำแบบนี้นะเราค่อยๆแก้ไขปลดหนี้ออกไปเรื่อยๆ มันก็จะเบาตัวมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งก็ต้องแก้ให้หมดหายไป เพียงแต่ว่าวันนี้ต้องกลับมารับรู้ความจริงฟังความจริงก่อนอย่าหนีความจริงนะครับอย่าโทษอดีตนะครับแล้วก็อย่าไปฟุ้งซ่านกับอนาคตอยู่ที่ปัจจุบันใช้สติปัญญาแก้ไขไปแก้ไขไปมีกำลังจิตกำลังใจเข้มแข็งที่จะฝ่าฟันออกไป ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะที่ประสบปัญหาอย่างเนี้ย นะอยู่ความจริงและใช้สติปัญญาแก้ไขไปนะครับ และรอดพ้นจากภัยหนี้สินด้วยกันทุกท่านนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ